อ้าวปฏิบัติการแล้วนะครับ โดรนเกษตรฉีดนาข้าวนะครับ กำจัดวัชพืช แล้วก็ใส่ปุ๋ยน้ำบูมเก้าเก้านะครับ บูมเก้าเก้าของเรานะฮะ แล้วก็ สารกำจัดศัตรูพืชนะครับ แล้วก็ตามไปด้วย ฮอร์โมนนะครับ สูตรสิบศูนย์สี่หนึ่งนะครับผสมกับบูมเก้าเก้านะครับ ปุ๋ยน้ำนวัตกรรมใหม่นะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ นวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นนะฮะ ใช้เครื่องโดรนฉีดนะครับ ฉีดพ่น กำจัด หญ้านะครับแล้วก็ ใส่บูมเก้าเก้านะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพให้กับพืชนะครับเป็นปุ๋ยน้ำนาโน นวัตกรรมญี่ปุ่นนะครับ บูมเก้าเก้าของเรานะครับ หัวมันแรง ยาคายานี่กินนี่สุดยอดเลย เนี่ย หมูมีนั่นมาแล้วนะ นะ ไปไหนไปต่อนู่นจ้ะ ก็แบตไปเรื่อยแบตแบตเตอรี่ไป แค่นั้นปิวหนีหมดเนาะ แล้วงั้นมันปิวหนีหมดลมมันแรงเกิน อืม ลงอยู่นะ ฮะ เออ เดี๋ยวเลยตามคันนาไปเลย เนี่ย